บทที่ 33 ด็อกเตอร์กริช รถเบนซ์สีน้ำเงินแล่นมาจอดที่หลังกุฏิ คนขับรถวัย30เศษลงจากรถเดินอ้อมไปเปิดประตูให้เจ้านาย บุรุษและสตรีอายุประมาณ40เดินตามบุตรชายวัย8ขวบเข้าไปในกุฏิ ท่านพระครูกำลังออกไปสอบอารมณ์ให้ญาติโยม ครั้นเห็นอคันตุกะเดินเข้ามา จึงกลับมานั่งอย่างอาสนะ คนทั้งสามทำความเคารพท่านพระครูแล้วเด็กชายก็เอ่ยขึ้น ท่านจำผมได้ไหมครับ ด็อกเตอร์กริช เพื่อนของท่านเมื่อชาติที่แล้ว ว่ายังไงนะ หนูน่ะหรือเป็นเพื่อนหลวงพ่อเมื่อชาติที่แล้ว ครับชาติที่แล้วของผม แต่เป็นชาตินี้ของท่าน คำบอกเล่าของเด็กชายดูเหมือนทำให้ภิกษุวัย40งุนงงมากขึ้น บุรุษที่มาด้วยจึงช่วยอธิบาย คืออย่างนี้ครับท่าน ลูกชายผมคนนี้แปลก แปลกกว่าลูกคนอื่นๆ ผมมีลูก5 คน คนนี้เป็นคนสุดท้อง และเขาเป็นลูกชายคนเดียว แกมีอะไรไม่เหมือนกับเด็กทั่วๆไป เป็นต้นว่าเรียนรู้ได้เร็วกว่าเด็กอื่น อายุแค่8 ปีสามารถอ่านภาษาฝรั่งเศสได้ แกบอกว่าเรียนจบด็อกเตอร์จากประเทศฝรั่งเศส เมื่อวานนี้ก็รบเร้าให้ผมพามาบ้านหลังหนึ่งแถวฝั่งธน บอกว่าจะไปเอาวิทยานิพนธ์ที่บ้านภรรยา พอไปถึงแกก็บอกว่าเคยเป็นสามีเจ้าของบ้านเมื่อชาติที่แล้ว แต่ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่เชื่อ และไม่ยอมให้เข้าบ้าน คนเป็นพ่อเล่า เพราะอย่างนี้ล่ะครับ ผมจึงต้องมาขอความช่วยเหลือจากท่าน เด็กชายเรียนให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการมา แกจะขอให้ท่านช่วยเป็นพยาน ว่าแกคือด็อกเตอร์กริชกลับชาติมาเกิดค่ะ คนเป็นแม่พูดบ้าง ออกวิตกว่าท่านจะไม่เชื่อ จะให้เป็นพยานได้อย่างไร ในเมื่ออาตมาก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นด็อกเตอร์กริชจริงหรือเปล่า หนูมีหลักฐานอะไรมาแสดงล่ะ ประโยคหลังท่านพูดกับเด็กชาย ผมไม่มีหลักฐานอะไรมาแสดงหรอกครับท่าน แต่ขอเป็นว่าผมจะย้อนอดีตให้ท่านฟัง และท่านจะรู้ว่าผมคือด็อกเตอร์กริชกลับชาติมาเกิดจริง ไม่ได้มาหลอกลวงท่านแต่ประการใด แล้วคนอายุ8 ขวบจึงตั้งต้นเล่า พ่อกับแม่ผมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ ได้มาหากินที่จังหวัดสิงห์บุรี โดยรับจ้างเขาทำนาอยู่ที่ห้วยแก้ว ใกล้บ้านไผ่ขวาง ตอนนั้นผมชื่อนายกริชตัวดำมีไฝเม็ดโตที่ริมฝีปาก เพียงอารัมภบทท่านพระครูก็รู้ชัดว่าเด็กชายเป็นเพื่อนของท่านกลับชาติมาเกิดจริง ไฝที่ริมฝีปากยังอยู่แม้ว่าขนาดจะเล็กลงกว่าเดิม และทำไมชาตินี้ถึงตัวขาว ถามเพื่อทดสอบ ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ อาจเป็นไปได้ว่าเพราะผมเกิดเป็นลูกคนจีน จึงมีผิวพรรณเหมือนพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด ชาติที่แล้วผมเป็นลูกชาวนา ก็ผิวดำเหมือนพ่อแม่ เด็กชายวัย8 ขวบตอบฉะฉาน แล้วหนูเป็นเพื่อนกับหลวงพ่อตอนไหนท่านถามอีก ตอนเรียนมัธยม3ครับ พอจบมัธยม3ผมติดตามญาติไปเรียนที่ฝรั่งเศส ท่านยังให้เงินผม400 บาทเป็นทุนเรียนหนังสือ ผมเคยมาหาท่านที่วัดนี้2 ครั้ง ครั้งแรกมาคนเดียว ครั้งที่2มากับภรรยาและลูก2 คน คืนนั้นพอกลับถึงบ้านผมก็ตาย จึงไม่ได้มาหาท่านอีก เด็กชายเล่าเหตุการณ์เมื่อชาติที่แล้วของตน เป็นอะไรตาย เป็นลมครับ คือผมขับรถจากวัดท่าน ก็ขับมาเรื่อยๆไม่รีบร้อนอะไร แวะทานข้าวเย็นกันที่รังสิต ถึงบ้านราวๆ2 ทุ่ม ผมก็อาบน้ำอาบท่าเตรียมเข้านอนเพราะเหนื่อยกับการขับรถ ก่อนนอนผมก็เข้าไปสวดมนต์ในห้องพระ สวดเสร็จผมก็ก้มลงกราบ ขณะที่ก้มรู้สึกเวียนศีรษะขึ้นมาอย่างกระทันหัน และสัมปชัญญะก็ดับวูบ มารู้สึกตัวอีกครั้งก็พบว่าตัวเองเป็นทารกแรกเกิดอยู่ในโรงพยาบาล เตียดีใจมากที่ได้ลูกชาย ผมอยากจะบอกว่าผมไม่ใช่ลูกชายของเขา แต่ก็พูดไม่ได้เพราะเป็นเด็กทารก เด็กชายเล่า ยังงุนงงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ8 ปีที่แล้ว ผมก็แปลกใจที่ลูกดูเหมือนว่าจะรู้จักประสาตั้งแต่แรกเกิด ผิดกับพี่สาว4 คนของแก พอพูดได้ก็พยายามเล่าให้ผมฟังว่าเป็นใครมาจากไหน ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อ คิดว่าลูกวิกลจริต แต่คนข้างบ้านเขาบอกว่าสงสัยเด็กคนนี้จะระลึกชาติได้ ให้ไปหาไข่หลงรังมาให้กินจะได้ลืมชาติที่แล้ว ผมก็ไปเสาะหามาให้แกกิน แต่แกก็ยังไม่ลืมอดีตชาติ ถึงกับรบเร้าให้ผมพามาหาท่าน แกจำหนทางได้หมดทั้งที่ไม่เคยมา คนเป็นพ่อเล่า บอกไม่ถูกว่าดีใจหรือเสียใจที่ลูกชายระลึกชาติได้ แล้วจะให้หลวงพ่อช่วยอะไรล่ะ ท่านถามเด็กชาย ผมจะขอความกรุณาท่านให้ไปกับผม ไปที่บ้านคุณพิมพาภรรยาของผมเมื่อชาติที่แล้ว ผมต้องการวิทยานิพนธ์3 เล่มที่อยู่ในตู้ อย่างอื่นไม่ต้องการ ถ้าท่านไปยืนยันกับคุณพิมพาว่าผมเป็นด็อกเตอร์กริชกลับชาติมาเกิดจริง เขาก็คงยอมให้วิทยานิพนธ์แก่ผม ไปเดี๋ยวนี้เลยนะครับ บ้านเธออยู่พลานนกใกล้กับโรงพยาบาลสิริราช เรื่องเพลไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ไปถึงรังสิตผมนิมนต์ฉันเพล บิดาของเด็กชายกราบเรียน อาตมาไม่ห่วงเรื่องนั้น ห่วงแต่ญาติโยมที่เข้ามาปฏิบัติกรรมฐาน เอาอย่างนี้ก็แล้วกันอาตมาขอเวลาสัก1 ชั่วโมง เพื่อไปสอบอารมณ์ให้ญาติโยมจากนั้นเราก็จะไปกันเลย หรือด็อกเตอร์กริชจะว่ายังไง ท่านถามเพื่อนเก่า ไม่ว่าหรอกครับ และแต่ท่านจะสะดวกเท่านี้ก็นับว่าเป็นความกรุณาอย่างมากแล้ว นิมนต์ท่านเถอะครับส่วนผมจะพาเตี่ยกับแม่เดินชมวัด เด็กชายบอกเพื่อนเก่า นางพิมพาอยู่บ้านเพียงลำพัง บุตรชาย2 คนไปโรงเรียน กว่าจะกลับถึงบ้านก็4 โมงเย็น นับแต่สามีตายหล่อนก็อยู่กัน3 คนแม่ลูก และไม่คิดจะแต่งงานใหม่ คงไม่มีชายใดดีเลิศประเสริฐศรีเท่า ดร.กฤษ อีกแล้ว8 ปีเต็มที่เขาจากหล่อนและลูกไป จากไปยังไม่มีวันที่จะหวนกลับคืนมา พญามัจจุราชช่างกระไร ชายชั่วโฉดเขลามีอยู่เต็มเมืองยายไม่ปลิดชีพเข้าไป และนำไปลงโทษทัณฑ์ในนรก ไฉนจึงจำเพาะเจาะจงมาพรากคนดีๆ อย่างสามีหล่อน ท่านคงไม่รู้หรอกว่า ได้ทำร้ายจิตใจลูกเมียของเขาอย่างแสนสาหัส ความยุติธรรมอยู่ที่ใดกันเล่าหนอ เสียงแตรรถดังอยู่หน้าบ้าน สตรีไม้วางเตารีดลง ลุกขึ้นเดินไปดูตรงหน้าต่างก็เห็นรถเบนซ์จอดอยู่หน้าประตูรั้ว คงเป็นพ่อแม่ลูกที่พากันมาเมื่อวาน และอ้างว่าเป็นด็อกเตอร์กริช เพื่อจะขอวิทยานิพนธ์ เรื่องอะไรหล่อนจะให้ ในเมื่อของสิ่งที่เป็นที่รัก และหวงแหนของสามีหล่อน ครั้นเห็นภิกษุรูปหนึ่งก้าวลงมาจากรถก็จำได้แม่นยำ พระเจริญเพื่อนของด็อกเตอร์กริชนั่นเอง หล่อนรีบเดินกลับไปถอดปลั๊กเตารีด แล้วจึงลงบันไดไปเพื่อเปิดประตูรั้วบ้าน นิมนต์ค่ะ นิมนต์ขึ้นบ้านเชิญค่ะ หล่อนนิมนต์ท่านพระครูพร้อมเชื้อเชิญสามพ่อแม่ลูก แล้วจึงเดินตามอคันตุกะทั้งสี่ขึ้นไป จัดการหาเสื่อมาปูให้ท่าน นั่งแล้วก็หาน้ำดื่มมาถวาย ฉันน้ำแล้วภิกษุวัยใกล้40ก็เอ่ยขึ้น โยมพิมพาจำอาตมาได้ใช่ไหม ที่โยมเคยไปวัดกับด็อกเตอร์กริชเมื่อ8 ปีที่แล้ว จำได้ค่ะดิฉันจำได้ไม่มีวันลืม เพราะกลับจากวัดวันนั้นด็อกเตอร์กริช ก็เสียชีวิต ตอบเสียงสั่นน้อยๆโดยยังจำฝังใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ตอนนี้เขาเกิดใหม่แล้ว เด็กคนนี้คือด็อกเตอร์กริชกลับชาติมาเกิด อาตมาพิสูจน์แล้วเชื่อถือได้ นางพิมพามองหน้าเด็กชายวัย8 ขวบเหมือนไม่เชื่อ คนกลับชาติมาเกิดจึงรับรองว่า เป็นความจริงคุณพิมพาผมคืนสามีของคุณเมื่อชาติที่แล้ว คุณต้องการทราบอะไรเกี่ยวกับด็อกเตอร์กริชก็ถามผมได้เลย แล้ว นี่เก่งกับลูกกล้าของเราไปอยู่ไหนครับ เท่านั้นเองคนถูกถามก็ร้องไห้โฮ โผเข้ากอดเด็กชายไว้แน่น เด็กชายกอดตอบหากไม่ได้ร้องไห้ แม้จะอยู่ในร่างของเด็กอายุ8 ขวบ หากจิตใจของเขาก็คือด็อกเตอร์กริชเมื่อชาติก่อน หักห้ามใจเสียเถอะโยมตอนนี้ด็อกเตอร์กริชเขาก็ไม่ใช่สามีของโยมแล้ว ถึงจะอยู่ภพภูมิเดียวกัน แต่ก็เป็นคนละชาติกัน โยมต้องยอมรับความจริงข้อนี้ให้ได้ การที่เขามาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็แสดงว่า เขามีมหากุศลติดมาแต่ชาติก่อน หาไม่แล้วก็ต้องไปเกิดในอบายภูมิมีนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานเป็นต้น ภิกษุวัยใกล้40พูดปลอบใจภรรยาเพื่อนเก่า สตรีวัย30เศษได้สติจึงคลายวงแขนออก ทำไมเขาถึงต้องอายุสั้นแล้วคะ ถามทั้งน้ำตา ในจุลกรรมวิภังคสูตรพระพุทธองค์ตรัสตอบสุภมนพโตเทยบุตรว่า เหตุที่ทำให้บุคคลเกิดมาอายุสั้นเพราะเขาชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ดร.กฤษมีกรรมข้อปาณาติบาตติดมาแต่ชาติปางก่อน จึงทำให้ต้องมาตายก่อนถึงวัยอันสมควร แต่เขาก็มีกรรมที่เป็นมหากุศลติดตามมาด้วย จึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีก ท่านพระครูอธิบายตามหลักแห่งเหตุผลที่ปรากฏในพระไตรปิฎก ตกลงว่าคุณเชื่อแล้วใช่ไหมว่าผมคือด็อกเตอร์กฤษกลับชาติมาเกิด เด็กชายวัย8 ขวบถามสตรีที่เคยเป็นภรรยาของตนเมื่อชาติที่แล้ว ค่ะดิฉันเชื่อแล้ว ไม่ขัดข้องหากคุณต้องการวิทยานิพนธ์3 เล่มที่อยู่ในตู้ เชิญหยิบได้เลยค่ะ หล่อนชี้ไปที่ตู้หนังสือเบื้องหน้า ขอบคุณที่อนุญาต พูดจบก็ลุกขึ้นเดินไปเปิดตู้และหยิบหนังสือเล่มหนา ออกมา3 เล่มพูดกับท่านพระครูว่า ผมต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานครับท่านอย่างน้อยก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าวิชาความรู้นั้นติดตัวเราไปถึงชาติหน้าได้เช่นเดียวกับความดีและความชั่ว เป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงๆนะคะ นี่ถ้ามีใครมาเล่าให้ฟังดิฉันคงไม่เชื่อ แต่เมื่อมาประสบกับตัวเอง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ หรือคุณพิมพาว่ายังไงคะ มารดาของเด็กชายถาม ลูกสะใภ้วัยใกล้เคียงกับตน ค่ะ ดิฉันยังมีความรู้สึกว่าตัวเองฝันไป นี่ถ้าพระคุณเจ้าไม่ได้มาด้วย ดิฉันก็คงไม่ยอมให้คุณ3 คนเข้ามาในบ้าน เพราะยอมรับไม่ได้จริงๆ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เมื่อวานดิฉันไม่เชื่อและก็ไม่ยอมให้เข้าบ้าน ไม่เป็นไรค่ะ เป็นดิฉันก็ต้องทำอย่างนั้นเหมือนกัน ใครจะคิดว่าเรื่องประหลาดๆอย่างนี้จะเกิดขึ้นกับตน โชคดีนะคะที่พระคุณเจ้าท่านเชื่อ ไม่เช่นนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องจะลงเอยอย่างไร แล้วคุณจะอยู่ รอลูกกลับจากโรงเรียนหรือเปล่าคะ นางพิมพาถามคนที่เคยเป็นพ่อของลูก ท่านพระครูท้วงขึ้นว่า อย่าเลยเด็กเขาคงไม่ยอมรับ รับไม่ได้ที่คุณอายุน้อยจะมาบอกว่าเคยเป็นพ่อของเขา อาตมาว่าอย่าให้เขารู้ดีกว่า นั่นสิครับ เกิดเขาจะให้ลูกผมอยู่กับเขา ผมคงยอมไม่ได้เหมือนกัน บิดาของเด็กชายพูดขึ้นด้วยเกรงจะสูญเสียลูกชายคนเดียว เด็กชายจึงพูดขึ้นว่า ข้อนั้นเตี่ยไม่ต้องกลัวหรอกครับ ผมเกิดเป็นลูกเตี่ยก็ต้องอยู่กับเตี่ย อดีตก็คืออดีต ผ่านไปแล้วเอากลับคืนมาไม่ได้ เราต้องอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมครับท่าน ประโยคหลังท่านถามท่านพระครู ถูกแล้วโยมด็อกเตอร์ พระพุทธองค์ทรงสอนไม่ให้บุคคลหวนหาอดีตหรือวาดหวังอนาคต แต่ให้อยู่กับปัจจุบัน เพราะอดีตก็ล่วงไป อนาคตก็ยังมาไม่ถึง จึงไม่ควรไปสนใจ ทรงสอนให้อยู่กับปัจจุบันเท่านั้น การอยู่กับปัจจุบันก็คือการอยู่อย่างมีสติ ท่านพระครูตอบ ถ้าเช่นนั้นเราควรจะกลับกันเสียที รบกวนคุณพิมพามาพอสมควรแล้ว เด็กชายพูดขึ้น แล้วเมื่อไหร่จะได้พบกันอีกล่ะคะ อดีตภรรยาถาม ผมคิดว่าเราไม่ควรพบกันอีก เพราะเราอยู่กันคนละชาติ คุณก็อยู่กับลูก ส่วนผมก็อยู่กับพ่อแม่ในชาติใหม่ของผม ครอบครัวเรากำลังจะอพยพไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นครับ ผมอยากให้คุณทำใจให้ได้ ถึงอย่างไร ผมก็ได้ตายจากคุณและลูกไปแล้ว การที่ผมได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก คุณก็น่าจะดีใจ เพราะอย่างน้อยๆ คุณก็ไม่ต้องสงสัยว่าผมไปเกิดที่ไหน มีสุขหรือทุกข์ประการใด ค่ะดิฉันจะพยายามทำใจ สตรีวัย30เศษตอบ เตี่ยครับ ผมขออนุญาต มาลาคุณพิมพาก่อนที่เราจะไปญี่ปุ่นได้ไหมครับ ผมอยากเห็นหน้าลูก แต่จะไม่บอกให้เขารู้ว่าผมเป็นใคร คุณพิมพาจะอนุญาตหรือเปล่าครับ ประโยคหลังเขาถามภรรยาในอดีตชาติ ยินดีค่ะ ดิฉันกำลังจะขอร้องอยู่เหมือนกัน คุณจะกรุณา พาคุณกฤษมาได้ไหมคะ หล่อนขออนุญาตบิดาของเด็กชาย ได้ครับ แต่คุณต้องสัญญาว่าจะไม่บอกให้ลูกชายคุณรู้ ผมบอกตามตรง ว่ากลัวสูญเสียลูกไป ผมมีลูกชายคนเดียว บุรุษวัย40ขอคำมั่นสัญญา ดิฉันให้สัญญาค่ะ ลูกจะไม่มีวันรู้เรื่องนี้เป็นอันขาด ดิฉันไม่อยากให้แกเกิดความรู้สึกสับสน ดีแล้วล่ะโยม เขายังเป็นเด็กเกินกว่าจะเข้าใจเรื่องแบบนี้ อย่าว่าแต่เด็กเลย แม้คนที่เป็นผู้ใหญ่ก็ยังมีอีกมากที่ไม่เข้าใจวัฏจักรของชีวิต และไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด คำพูดของท่านพระครูทำให้บุรุษวัย40ร้อนตัว จึงสารภาพว่า ผมเองก็ไม่เชื่อครับ แต่พอมาเจอเรื่องแบบนี้เข้าก็รู้สึกสับสน จะเชื่อหรือก็ยังข้องใจ ครั้นไม่เชื่อก็มีพยานหลักฐานยืนยันชัดเจน นี่ผมจะทำยังไงดีครับ เขาขอความเห็นจากผู้เป็นบรรพชิต ไม่ยากหรอกโยม ถ้าต้องการพิสูจน์ ก็ให้เข้ากรรมฐานสัก7 วัน แล้วความสงสัยและความสับสนจะหมดไป ท่านพระครูเสนอแนะ ไปอยู่วัดป่ามะม่วงกับอาตมาสัก7 วันนะโยมนะ ผมคงไม่มีเวลาหรอกครับ เขารีบบอก สำหรับนักธุรกิจเวลาย่อมเป็นเงินเป็นทองเสมอ เรื่องอะไรจะทิ้งงานไปอยู่วัดตั้ง 7-8 วัน แต่ผมอยากพิสูจน์ครับเตีย ถ้าเช่นนั้น ผมขออนุญาตไปอยู่วัดป่ามะม่วง1 อาทิตย์นะครับ เด็กชายขออนุญาตบิดา ไม่ได้หรอก หรือต้องเรียนหนังสือ เขาบอกลูก แท้จริงเขาไม่ต้องการให้ลูกชายรู้อะไรมากไปกว่านี้ เท่าที่เป็นอยู่ก็ทำให้เขาปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว ผมไม่ต้องไปโรงเรียนก็ได้ครับ เพราะผมเรียนจบปริญญาเอกมาแล้ว บอกตามตรงว่าผมไม่อยากไปโรงเรียน ผมเป็นด็อกเตอร์แต่ต้องไปนั่งครูซึ่งมีความรู้น้อยกว่าผม และจะต้องไปนั่งเรียนกับพวกเด็กๆน่าเบื่อหน่าย พูดคุยกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วพวกเขาก็หาว่าผมเพี้ยน เตี่ยอย่าขัดใจผมเลยนะครับ อีกประการหนึ่ง ผมไม่จำเป็นต้องเรียนเพราะกำลังจะอพยพไปอยู่ที่ญี่ปุ่น ไว้ผมไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นดีกว่า เด็กชายบอกบิดา อาตมาว่าถูกของด็อกเตอร์เขา โยมอนุญาตให้เขาทำตามที่ขอเถอะนะ การเจริญกรรมฐานถือเป็นบุญสูงสุดในพระพุทธศาสนา เกิดไปตกทุกข์ได้ยากบุญกุศลจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ถ้าจะให้ดีอาตมาอยากเสนอแนะว่า ควรจะพากันมาครบ ครอบครัวนั่นแหละ มารดาของเด็กชายเห็นดีเห็นงามด้วยจึงพูดขึ้นว่า นั่นสิคะดิฉันเห็นด้วยกับท่าน เฮียเราน่าจะทำตามที่ท่านแนะนำนะ เพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น จริงไหมคะคุณพิมพา หล่อนหาคนสนับสนุน จริงค่ะดิฉันกำลังคิดอยู่ว่าปิดเทอมจะพาลูกชายไปเข้ากรรมฐาน ต้องขออนุญาตล่วงหน้านะคะ ประโยคหลังหล่อนพูดกับท่านพระครู เชิญใจโยมวัดป่ามะม่วงยินดีต้อนรับทุกเวลา ถ้าเช่นนั้น ผมเห็นจะต้องลา รบกวนคุณพิมพามานานแล้ว ขอบพระคุณนะครับที่อนุญาตให้ผมหยิบวิทยานิพนธ์ไป เด็กชายบอกลาภรรยาในอดีตชาติ นางพิมพาลงมาส่งอคันตุกะถึงที่รถ และรอจนกระทั่งคนขับรถเคลื่อนออกไป ความรู้สึกเหมือนดังว่ากำลังฝัน หากก็รู้ว่าไม่ได้ฝัน หล่อนจัดการปิดประตูรั้วบ้าน แล้วกลับขึ้นไปรีดผ้าต่อ ตัดสินใจไม่ถูกว่าควรจะเล่าเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น ให้ญาติพี่น้องฟังดีหรือไม่ ในที่สุดก็คิดว่าไม่เล่าดีกว่า เกิดพวกเขาเผลอไปเล่าให้ลูกชายสองคนของหล่อนฟัง เรื่องจะไปกันใหญ่ ทางที่ดีที่สุดคือหล่อนจะต้องเก็บเรื่องนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียว และอาจจะเล่าสู่ลูกเมื่อเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว รถเบนซ์สีน้ำเงินแล่นมาจอดที่หลังกุฏิอีกครั้ง เมื่อเวลา6 โมงเย็น เด็กชายขออนุญาตบิดาและมารดาค้างที่วัด เพื่อปฏิบัติกรรมฐาน รอสมาชิกในครอบครัว ซึ่งจะตามมาภายหลัง เมื่อเข้ามาในกุฏิท่านพระครูก็ต้องแปลกใจ เมื่อได้พบกับนายวิโก้ อ้าว วิโก้มายังไงล่ะเนี่ย ท่านทักทาย รู้สึกยินดีที่ได้พบเขาอีก นายวิโก้กราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง แล้วตอบ ผมได้ทุนมาทำวิทยานิพนธ์เรื่องการระลึกชาติครับ มากับภรรยา และลูกชาย ตอนนี้อยู่ที่สำนักชี ลูกชายผมเพิ่งอายุได้2 เดือนครับ ดีจริงวิโก้ โชคดีเหลือเกิน หลวงพ่อมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่พอดี คำบอกเล่าของท่านพระครูทำให้หนุ่มต่างแดนแสนจะยินดี